เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่แอร์ที่ตัวแผ่นเอ่อตัว P V C paddle boarding for the fishing เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเสื้อ เสื้อชูชีพสองอัน มีกระติกน้ำดื่ม แล้วก็มีเบ็ดตกปลาสองอัน มีตัวมีพายพายคู่สองอัน อ่ะ อันนี้ อันนี้คือเหมียวใส่กระเป๋าเป็นที่เหยื่อตกปลานะคะ วันนี้เราจะดู วันนี้เราจะทะวันนี้เราจะตกปลาแบบอ่า casting style นะคะ ก็มีอะไรอะค่ะ เอาเหยื่อ อยู่ในกล่อง เป็นเหยื่อพลาสติกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว ตัว hook เนี่ยที่อเมริกานี่เขาเรียก treble hook นะคะ มันเป็น เป็นอ่าเป็นสาม เป็นสามห่วงอะค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ตัวที่ถือนี่เรียกเอ่อ Rapala นะคะ